อยากรู้มะสาวไซส์มินิแต่งชุดนักเรียนยังไงให้สวยและดูดี
พากย์เสียงอะดูด้วย สาวไซส์มินิอยู่นู่น แก้สคริปต์ใหม่เลยพี่
จ้า
อุ้ย อยู่นี่
มา มาดูกันสาวสามหุ่นสามไซส์แต่งชุดนักเรียนยังไงให้สวยและดูดี เริ่มที่สาวไซส์มินิกันก่อน
สาวไซส์มินิหุ่นทรงแอปเปิลแบบนนนี่ อก ยี่สิบเก้า นิ้ว เอว ยี่สิบสี่ นิ้ว สะโพก ยี่สิบแปด นิ้ว ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เซน ใส่เสื้อเบอร์ สามสิบแปด กระโปรง เอว ยี่สิบสี่ ความยาว ยี่สิบสาม นิ้ว ก็จะได้ลุคน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ
อย่างไออิสาวไซส์ standard หุ่นทรงลูกแพร อก สามสิบสอง เอว ยี่สิบหก สะโพก สามสิบสี่ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซน ใส่เสื้อเบอร์ สี่สิบ กระโปรงเอว ยี่สิบหก ความยาว ยี่สิบห้า นิ้ว ก็จะได้ลุคสวยมั่นใจสุดๆ
และสาว chubby แบบมู่หลาน หุ่นนาฬิกาทราย อก สามสิบแปด เอว สามสิบสอง สะโพก สามสิบเก้า สูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ใส่เสื้อเบอร์ สี่สิบสี่ กระโปรงเอว สามสิบสาม ความยาว ยี่สิบสาม นิ้ว ก็จะได้ลุคน่ารัก cute ๆแบบนี้เลย เอ ว่าแต่มีแค่ไซส์พวกหนูเหรอคะ ไม่มีไซส์พวกผู้ชายเลยเหรอ
มีสิปะสุดหล่อทำงาน เฮ้ย
ครับพี่ครับครับ หล่อๆแบบผมเนี่ย อก สามสิบหก เอว สามสิบ สะโพก สามสิบห้า ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซน ใส่เสื้อเบอร์ สิบสอง กางเกงเอว สามสิบ ยาว ยี่สิบเอ็ด ก็จะได้ลุคหล่อ เท่ เนี๊ยบ คูล
สวยหล่อเป๊ะมั่นใจหุ่นทรงไหนก็ดูดีได้แค่รู้เคล็ดลับการเลือกชุดนักเรียนให้เข้ากับสรีระของคุณที่สำคัญต้องชุดนักเรียนทรงสวยมีครบไซส์จากน้อมจิตแอร์คูลเบอร์ห้าที่ผลิตจากเส้นใยผ้าไมโครโฟลเนื้อเย็นนุ่มสบายการันตีคุณภาพโดยฉลากเบอร์ห้าและมาตรฐาน Cool Mode ลดอุณหภูมิขณะสวมใส่ หนึ่งถึงห้า องศาสะท้อนรังสี ยู วี เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และกระโปรงนักเรียนน้อมจิตเฉดล็อกนวัตกรรมล็อกสีเข้มชัดสวยสดยาวนานแม้ผ่านการซักและการใช้งานหลายครั้งสวยจบครบไซส์น้อมจิตไม่ติดกรอบใส่เลยไม่ต้องคิดฮิตได้เลย